สวัสดีครับ ผมคงไม่ยอมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปรับบัตร หรือรับผลประโยชน์มาจากต่างประเทศนะครับ ที่อาสาไปเอามา บอกจะเอามาให้ผมนะ แล้วไม่เอามาให้ผมนะ ผมดูแล้วรู้สึกว่าพยายามเกลียดกับประมุขต่างประเทศครับ ซึ่งบุคคลที่ทำให้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นสุลต่านเนี่ย คิดว่าคนที่ทำผิดเรื่องนี้จะรับผิดชอบยังไง ลองให้เจ้า คนที่เขาทำผิดครับ ว่าเขาจะรับผิดชอบยังไงกับเรื่องนี้ครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมต้องยอมเข้าคุก ถ้าเป็นผมเนี่ยผมเลือกจะไม่ทำตั้งแต่แรกแล้ว ครับ เราไปแบบตรงไปตรงมาเนี่ย เราจะได้รางวัลจากคนที่เขา ขอช่วยเนี่ย เยอะแยะมากมายครับ เขายังไม่บอกเขาจะให้อะไรครับ เพราะคุณไม่ทำนะครับ ถ้าถ้าคุณทำเนี่ยผมบอกไว้ได้เลยว่า ระดับสุลต่านนะครับ เขาขอช่วยมา ถึงแม้ว่าคุณจะไปเอามาจากนายกรัฐมนตรีก็เถอะครับ แต่เขาก็ต้องถามอยู่แล้วว่าใครเอาไปให้ ถูกไหมครับ แต่เหลือเชื่อว่าคุณเนี่ย คิดว่าผมเนี่ย ไม่มีใครช่วย ไม่รู้หรอก ไปปลอมไลน์ปลอมเฟซ ไปหลอกลวงต่างประเทศอีก ถ้าเกิดมีเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมว่ารับไม่ได้ครับ ครับ ประมุขของประเทศไทยเนี่ยก็คงไม่ยอมครับ ครับ เพราะฉะนั้นใครอย่าออกตัวให้เลย ถึงแม้จะเป็นลูกหลานของพระชินางก็ตามครับ เพราะว่าผมคงไม่ยอมให้เสียเกียรติ สุลต่านต่างประเทศแน่นอน และประมุขของประเทศไทยแน่นอนครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามีไม่มีนะครับ ก็มีตามอาพระชินาง ถ้าเกิดมันมีจริงๆเนี่ย ผมกลัวครับ กลัวว่ามันมีจริงๆครับ ระยะเวลามันนานมากแล้วหรือเปล่า เอามาใช้แบบสบายใจ แล้วเวลาไปกินเหนียวที่ไหนเนี่ย กินน้ำชาที่ไหนเนี่ย ไปนั่งนินทาผม ทั้งที่มี ผลประโยชน์ของผมอยู่กับเขาเลย จริงหรือเปล่า ลองถามตามงานที่เขาไปครับ งานแต่งงานอะไร ผมว่าจริงครับ แต่ไม่รู้เรื่องผลประโยชน์เนี่ยมีหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมไม่ไม่เคยเรียกร้องค่าตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรสมาชิกหรือบัตร สิทธิพิเศษอะไรก็ตามที่ผมทำทุกอย่างเนี่ย ผมไม่เคยเรียกร้องเลยครับ ที่ที่ผมขอยืมเนี่ย ขอพระราชทานยืมนี่เนี่ยของจริงครับ ผมจะทำให้กับ พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่และทั่วประเทศไทยครับ ที่เป็นคนจนนะครับ จะบริจาคให้ครับ เดี๋ยวถ้าผมลงทุนได้เนี่ยผมขายหุ้นให้นะ ขายหุ้นเอาคืนเอาตังค์คืนประเทศเขา ที่ยืมมา มันต้องเริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะไม่งั้นพวกคุณไม่ได้ทำธุรกิจหรอก นะครับผู้ประกอบการในประเทศเลย ใจเย็นนะ เพราะพวกคุณนี่แหละครับไปหลงเชื่อคนที่ ไม่น่าเลยเชื่อ ไม่น่าจะไปหลงครับ ผมไม่เกี่ยวหรอกครับคุณจะคุณเนี่ยเพิ่งได้กันมาเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเพิ่งได้มาจริงๆเพิ่งได้ตอนผมพูดนี่แหละครับ <coughs> เพราะฉะนั้น ถ้ามีบุคคลในกลุ่มเว็บพนันเนี่ยเขาออกมาจากเว็บเนี่ยเพื่อจะมาลงทุนเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องให้โอกาสเขา ผมเชื่อได้เลยว่าต่างประเทศให้โอกาสครับ เพราะตัวเขาเองเนี่ยไม่กลับไปทำเรื่องนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดได้ทำธุรกิจแบบนี้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องให้อภัยเขาครับ ให้โอกาสเขา ไม่เกี่ยวครับเราจะเปิดก็เปิดไม่สนใจครับ โรงงานไม้อัดเนี่ยถ้าเรา ไม่ได้ข้ามหัวใครครับนะครับ เพราะเรา ให้ติดต่อกับเฮียเจ้าของโรงงานแล้วเนี่ย ถ้าเฮียเขาบอกโอเพนก็โอเค แล้วแต่สมพงษ์เลยเลือกใครมาก็ได้แล้วแต่คนที่ติดต่อไปเลือกใครมาก็ได้ เกี่ยวครับ เราไม่เคยกลัวใครครับเราทำความดี เราทำให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ ราคาไม้ยาง เฮ้ยราคา ตอไม้ยางก็จะขายได้นะ ตอไม้ยางก็ขายได้ไอ้ไม้ก็ได้แปรรูปเป็น ทำโต๊ะทำอะไรเนี่ย มันก็เพิ่มมูลค่าขึ้นมาครับถูกไหมครับ ถามนี่โรงงานแถวๆทางไปช้างให้เนี่ย เขายินดีหรือเปล่าเขา รอวันนี้มานานแล้วสมพงษ์บอกให้ ไม่เชื่อลองถามดู ลงไม้ไม้เนื้อแข็งไม้อะไร จริงครับผมไม่ลืมหรอกครับแถวนั้นครับสวัสดีครับ